กับเด็กน้อยเนาะแล้วว่าเป็น
กินข้าวเลย
กินข้าวเลยกินข้าวเด้อ
กินน้ำ
กินน้ำด้วยเด้อ กินน้ำด้วยเด้อ
อร่อยแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
ดูค่ะ มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะ
คือค่ะ
นี่อะไรอ่ะพ่อ อ๋ออร่อยเนี่ยอร่อยจัง
ไข่พิซซ่าหน่อย
ในวางตัดแม่เป็นผู้เฮ็ดแต่หลาน
ไม่ค่อยเทให้แต่เขามันมีเม็ดผลไม้พัญญพืชธัญพืชอะไรเนี่ยมากมาย มีเม็ดทานตะวันมีเม็ดอะไรอ่ะ
ไม่ เดี๋ยวไว้ทำให้
อืมเขาทำให้นะ
เจ็บ เจ็บแล้วจ้า
อืมข่อยว่ามันสั่งข่อยคือเบิ้งบ่เปลี่ยนเนาะมัน
อะไร
ไอพิซซ่าน่ะ
เสื้อ
ไหน
ไอพิซซ่าขายของด้วย
ส่งเป็นกระดาษเป็นแบบเสื้อมาให้อ่ะ
ไหน
อืม
ไข่พิซซ่าหน่อย
ข่อยว่ามันสั่งข่อยเบิ้งบ่เป็น
พิซซ่าโอเคค่ะ
โอ้ มืดตึ๊บ
อืม บานว่าเขาเฮ็ดเบิ่งเป็นสุกับยาย
อะไรไว้แล้วค่ะ
อ๋อ ตัดเป็นรูปแขน บอกว่าผ้าไม่พอ
อยากกินขนมเพชร
ไม่รู้ค่อยไว้ไหนเพราะยังไม่ได้ใส่เลย
ไม่
คุยกันดู
ใส่ไหมคะเข้ามาแล้วจ้า ไข่พิซซ่าหน่อย
หาปลาอะไรแค่ทำไหนก็แม่แบบสงเกาตะว่าเอาสี แต่สีม่วง
บอก
หาพี่จ๋าหาน้องเพชรนะ
แล้วก็สี
เสื้อตัวนี้นะ
เสื้อที่พอใส่
น้องเพชร
งามดี
นี่
อยากได้ผ้าบางๆว่านั่นน่ะผ้าบางๆใส่เรียบ
ครับ
ไป ไป
เอาไปใส่เรามันบ่รับโทรศัพท์ ทำ คลิปรีวิวเป็นกำลังใจให้ รับส่วนแบ่งสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ง่ายๆเพียงทำคลิปรีวิว
โอ้ยแม่ แม่ แม่ดีดีเดนดูที่เดนเดนแมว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 
หนังสือ อุ้ยแมวเหรอลูกใครทำแมวเหรอใครเขียนนะลูก
เนี่ย
พี่อะไร
พี่
ยุงมันยังไม่หายเลยนะ
พี่อะไรเขียนลูก
เนี่ยแมว
ยุง
แมว พี่ล่าเหรอ
ไป ไปหาร้านเนอะ
ถ้าขายกินอาคายกินชาน่ะ
อ่า <laughs> อะไรเหรอลูกอะไร
มาไม่บีนอน
อ๋อเบบีนอน
ไม่บีนอน
อ๋อเบบีนอนเงียบเงียบเงียบ เบบีนอน เบบีเบบีนอน
มีมีร้องไห้
เนาะเบบีร้องไห้แล้วทำยังไงอ๋ออย่างนี้เหรอลูกอ๋อ อ๋อเบบีร้องไห้
โอ๊ย
อ๋ออ๋อ
บีบีไปไหน
อ๋อเบบีไปไหน เบบีโตแล้ว
บีบีร้องไห้
อยู่ไหนอะลูก
พี่ร้องไห้
เหรอเบบีร้องไห้ อื ช่วยเบบีหน่อย
โอ้
เบบีอย่าร้องไห้นะ
ยา
เบบีอย่าร้องไห้โอ้ยวินพี่พลอย น้องเพชร
บีร้องไห้เลย
ไหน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 ตรงไหนเราวะ
พ่อ
บีร้องไห้
เอาโทรศัพท์มาวางนี่ยังมาทิ้งใส่โทรศัพท์อีก ไอ้เต้าคอยอ่ะ
อะไร อะไร
อะไรเจ็บไหมเป่า
บอกใครไหม
อืมอืม
หาคุณมาเลย
เออเออหาคุณหมอเลยอืมอืมอืมไปหาคุณหมอเลยอ๋อ
ไป
ไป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 หาคุณหมอ
หาคุณหมอไปหาคุณหมอ
ไปหาคุณหมอไปหาคุณหมออืมไปหาคุณหมอกันอืมโอ้โอ้
ไม่ กลับบ้านดีกว่า
<laughs> คือว่าดีกว่า ขันเขียวขันเขียวขันเขียว
ไปกลับบ้านดีกว่า
ขันเขียวลูกไผ่ เอากระเป๋าเลยเอา เป็นไรจ๊ะ
ไป อะไร อะไร
จ้า
หนูเลี้ยงเป๋า
จ้า
เอาไปก่อน ไม่ก่อนปะไม่ก่อน
มันมีสองอันนะลูก
ไม่
อืม
อาหาร
มันยังรุ่นกับบอโทรมาบอก
อะไรอะไร
จ้าจ้าโอเคค่ะ เดี๋ยว
เฮ็ดที่ตูดอะ เฮ็ดที่ตูด
เดี๋ยวให้ยายนางไปเฮ็ดให้
แกล้งเป็นนะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
สวัสดีครับทุกท่านด้วย นี่ทำไม
โอเค
นี่
จ้าจ้า
มิ่งจะทำไมโอ้มานี่มานี่ โอ้ยพี่หูเลยพี่หูจะจะ นี่ใจเลยช่วยด้วยช่วยด้วยปึ๊บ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  ด้วย
มีทำอะไรกินคนเนี่ย
อันนี้ด้วยนะ ฉันป่าป่าเหรอนี่ไม่ใช่ใช่ป่าป่าเหรอ
เขาจับอันโทรศัพท์ข่อย
ไม่ได้ใช่ป่าป่าเหรอดูที่ ไปไปไปดีกว่าเราจะนอนเดินมาแล้ว
อะไรนะลูก
เธอมาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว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  เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มัดกันแล้วมัดแขนกันแล้วมัดแขนกันแล้วโอ้ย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  ยายพอมันสีแดงเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ยายก็กดเข้าไปเลยสิ YouTube อ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นตัวบักใหญ่กว่าหมูน่ะมันมีสองอัน สีแดงๆง่ายๆน่ะกดตัวใหญ่
ที่ไม่มีสีขาวนะที่ไม่มีสีขาว
ทุบ อืมตัวทูบใหญ่ก็ได้ มันไม่ค่อยดูหรอกเดี๋ยวนี้มันเริ่มเล่นแล้ว